สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องไพ่ยิปซีสอนสร้างชีวิตนะครับ เป็นแนวทางผสมผสานระหว่างโหราศาสตร์ และก็ไพ่ยิปซี เป็นการผนวกกันแบบเรียกว่า บ่มฟักจาก ภูมิปัญญาของผมแล้วกัน ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วบ่ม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 มาครับ ระหว่าง ความรู้ของโหราศาสตร์และไพ่ยิปซีมาผนวกกัน ผมเชื่อว่า ถ้าใคร ได้ยินได้ฟังหรือได้ดู แนวทางของผมเนี่ยจะเป็นแนวทางที่แบบง่ายมาก ผมอ่านตำราไพ่ยิปซีก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน เขาจะบอกเสมอว่า เอาจิตวิญญาณเนี่ยเข้าไปดู แล้วเขาดูยังไง เรามาดูกันต่อครับว่า วันนี้ ไพ่หลักตั้งแต่มัน ไพ่หลักตั้งแต่หมายเลข สิบหก ถึงหมายเลข ยี่สิบ แนวทางของโหรวิศวะเป็นยังไงกันบ้างครับ ไพ่ซาตาน โอ้โห ฟังดูดูน่ากลัวมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เราลองเอาหัวใจครับ เข้าไปวิเคราะห์ เข้าไปวิจารณาดูว่าจริงๆแล้วอะครับ ลักษณะของเขาอะเป็นเพียงความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นไพ่แห่งขุมพลัง มีพลังเยอะมาก เขาเรียกว่ายิ่งคุณแบบรักใครมากๆเนี่ย พลังมันจะออกมา มันจะออกมา จะออกมาแต่แนวทางอะไรเป็นอีกแนวทางหนึ่ง มันก็เหมือนกับการที่เราครับ จะดิ้นรนแสวงหาอยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องชนะกับสิ่งสิ่งนั้นให้ได้ ในนี้เขียนเลยบอกว่ามันเป็นอำนาจมหาศาลผลักดันด้วยความรู้สึกของมนุษย์ เพื่อจะไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆที่เราอยากเอาชนะ อย่างที่ผมเอ่ยมาแล้วครับที่สำคัญ ไม่สนใจวิธีการ เป็นไพ่ที่ไม่ดีมากๆ แต่เป็นเชิงของ ความรักโลภโกรธหลง อันเนี้ยไม่น่าเป็นห่วงเรื่องอย่างอื่นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่หมายเหตุลงไปว่าความไม่ดีมันอาจจะ มีความหมายซึ่งว่าคุณอาจจะเกิดศัตรูขึ้น คุณอาจจะถูกกลั่นแกล้งถูกเลื่อยขาเก้าอี้ถูกเอารัดเอาเปรียบมีปัญหาเรื่องการเงินการทองความรักความสุขอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง รวมถึง เรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย แล้วก็ไพ่เนี่ยครับบทสรุปง่ายๆเลยคือว่าเป็นการเผชิญกับทุกด้าน ทำให้เรารู้สึกขุ่นข้องหมองใจรู้สึกว่าไม่สงบ ตอบทุกคำถามว่าไม่ดีนะครับแต่เรา ก็ต้องวิเคราะห์นิดนึงครับว่าในคำถามของเขาเนี่ย เน้นย้ำไปเรื่องอะไร แล้วก็อย่าลืมครับว่า ช่วงสุดท้ายผมจะมาเจาะลึกในแต่ละใบแต่ละใบของไพ่หลักให้คุณฟังเดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่ใบต่อไป ในทาง ไพ่ยิปซีหรือ tarot เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่เรียกว่า แรงที่สุดละกันในความรู้สึกของนักพยากรณ์เกี่ยวกับไพ่ยิปซีก็คือการ พังพินาศ เรียกว่า เกิดการกู้ยืมพังทลายหมดไม่มีเหลือไม่เหลืออะไรเลยอะครับมันเหมือนกับว่าบ้านหลังนึงที่ถูกไฟไหม้มันไปทั้งหมดนะครับ อะไรที่คุณ อยาก ก่อเกิดอะมันรู้สึกว่าสูญหายหมดสิ้นพังทลาย ความฝันความที่ทะเยอทะยานมันลดน้อยถอยลงไปอะครับแม้ทั้งว่าเป็นการงานการเงินความรักความสุขความทะเยอทะยานเราอะมันหายไปหมดรวมไปถึงทั้งอุบัติเหตุการกู้หนี้ยืมสินเนี่ย หมดไม่มีเหลือครับ ไพ่นี้ ในทาง พยากรณ์เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดีมากๆทุกคนต้องจำใบนี้ไปเลยว่าทุกอย่างมันคือปัญหาทุกอย่างมันคืออุปสรรค ห้ามคิดทำการใหญ่ จะลงทุนอะไรต้องใจเย็นๆต้องรอบคอบ มีกฎเกณฑ์อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะมีการหย่าร้างแยกย้ายเลิกลากันเกิดอุบัติเหตุเกิดของหายเกิดไฟมงไฟไหม้น้ำร้อนรั่ว แม้ทั้งว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยคุณต้องระวังทุกเรื่องราวทุกคำถามที่เขาถามคุณมาและก็ทุกคำพยากรณ์ที่คุณอยากรู้ ตอบทุกเรื่องว่า อย่าประมาท ที่สำคัญสรุปว่าระวังทุกๆเรื่อง เหตุอะไรที่มันอาจจะเกิดไม่คาดฝันเช่นฟืนไฟนั่นเองให้มีสติ ทุกอย่างทุกย่างก้าว ถ้าใครจับได้ไพ่ใบนี้หรือใครก็ตามที่มารับคำพยากรณ์จากคุณ ต้องเตือนเขาให้มีสตินะครับ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปกัน ไพ่ใบต่อไป ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี หนึ่งใบ เรียกว่าเป็นไพ่แห่งความรักความสุข การเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการได้รับข่าวดี เป็นไพ่แห่งความร่มเย็นเป็นสุขเป็นไพ่แห่ง มีจินตนาการมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นใครจับได้ไพ่ใบนี้คนรอบข้างจะรักใคร่เอ็นดู เป็นดังลูกเป็นดังความรักที่เบ่งบาน ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆหนึ่งใบใครที่จับได้ไพ่ใบนี้ตอบทุกคำถามว่าดีถ้าเกิดคนตกงานบอกเขาไปเลยว่าเอ้ยช่วงนี้คุณอาจจะมีงานทำอาจจะได้รับตำแหน่งงานได้ทำงานดีๆได้ข่าวใหม่เข้ามาได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในที่ทำงานคุณอยากจะมีเงินก็จะมีเงินคุณอยากจะไปกู้หนี้ยืมสินเขาก็ปล่อยเงินกู้ให้คุณในเรื่องความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะพบรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือแต่งงานแล้วก็จะมีความรักที่เบ่งบานมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใครที่แบบอยากเด่นอยากดังจับได้ไพ่ใบนี้ก็ถือว่ามีอำนาจวาสนาบารมีมากหนึ่งใบตอบทุกคำถามเลยครับว่าดีทุกเรื่องราว ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่ใบนี้ก็ถือว่า เรียกความ มุ่งมั่นของเราได้หนึ่งใบเหมือนกันถึงแม้ว่ามันจะแบบโหย เงียบเหงาเศร้าหดหู่แต่มันจะดึงดึงความเชื่อมั่นให้เราเหมือนกับว่าเราถอยมาก้าวนึงเพื่อจะ สู้ในวันข้างหน้า ถ้าใครก็ตาม ออกคำพยากรณ์ใบนี้ให้รู้เลยว่าให้เราอยู่แบบเงียบๆก่อน พักผ่อนหย่อนใจก่อนอยู่ใน ห้องของตัวเองอยู่ในห้องของตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองเพื่อจะ สงบจิตสงบกายสงบใจ ถ้าถึงเวลาอันควร เราพร้อมที่จะทะยานออกไปเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะดูหดหู่ผมเชื่อว่า ใบนี้มันจะมีแสงสว่างอยู่ปลายทางเสมอ ไพ่ใบนี้จริงอยู่ว่าไม่ดีอะครับมันรู้สึกเศร้า แต่การพยากรณ์นะครับเราต้องให้กำลังใจคน มีทั้งพระจันทร์มีทั้งพระอาทิตย์ยังไงเสียนะครับ มันก็ต้องมีขึ้นมีลงเป็นวัฏสงสารเป็นวัฏจักรของโลกมนุษย์ ใครก็ตามที่กำลังทุกข์อยู่ปลอบใจเขาปลอบใจให้กำลังใจเขาใครก็ตามที่กำลังจะกู้หนี้ยืมสิน บอกเขาอย่าย่อท้อหาแนวทางหาวิธีการสิว่าเฮ้ยถ้ามาทางนี้ไม่ได้ลองไปทางนั้นดูซิใครที่กำลังถูกโกงหายใจลึกๆหาวิธีที่จะเอาเงินคืนยังไงจะใช้ทนายไหมหรือใช้ เล่ห์เหลี่ยมอะไรลองสรรหาที่ช่วงนี้เมื่อถึงโอกาสดีๆเราบุกได้เต็มที่เหมือนกัน ที่สำคัญเมื่ออะไรก็ตามถ้าเกิดใครจับได้ไพ่ใบนี้พยายามอย่าอยู่คนเดียว หาเพื่อนหามิตรปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนเฮ้ยเราเกิดปัญหาแบบนี้เราเกิดอุปสรรคอย่างนี้เราจะหาทางออกไง คุณช่วยเราได้ไหมนี่แหละคือข้อเด่นในดีมีเสียในเสียมีดี ให้รู้ไว้ว่า บทสรุปไพ่ใบนี้ให้คุณอยู่แบบถอยหลังมาก้าวหนึ่งเพื่อรอจังหวะชีวิต เพื่อที่จะ พุ่งออกไปข้างหน้า อย่าท้อนะครับ ถอยได้แต่อย่าท้อเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงเดี๋ยวดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในหนึ่งไพ่ ในสำรับทั้งหมดเจ็ดสิบแปดใบ ก็คือไพ่แห่งความรุ่งโรจน์ความสำเร็จความสมหวังความ มีความสุขทุกอย่างครับเป็นไพ่แห่งความที่แบบมีโอกาสเข้ามาชื่อเสียง ลาภยศสรรเสริญเงินทอง การ ที่เราจะอยากจะเอาชนะการที่เราจะแข่งขัน ทุกอย่างเราจะประสบความสำเร็จแต่ในความสำเร็จ เราจะมี อะไรดีๆเกิดขึ้นมาเป็นระยะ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 ตามระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ได้เช่นกันมีโอกาสไปต่างประเทศมีโอกาสสอบได้สอบติดมีโอกาสไปเมืองนอกเมืองนาอยากได้งานก็ได้งานอยากได้คู่ครองก็มีโอกาสได้คู่ครองใครอยากจะแต่งงานก็มีโอกาสในช่วงนี้ได้เช่นกันบทสรุปของไพ่ใบนี้ครับตอบทุกคำถามว่าดี ไม่ต้องเป็นห่วงหวังยศศักดิ์หลักฐานตำแหน่งบ้านช่องคุณพร้อมที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแน่นอนครับและก็ที่สำคัญ ถ้าเกิดใครจับได้ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วมีโอกาสที่จะ มีบุตรได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับไพ่บอกว่าดีเราก็ต้องฝึก เราก็ต้องขยันขันแข็งร่วมด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ต่างๆ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ จนถึงไพ่ใบนี้เพราะใกล้จะจบแล้วในการ แนะนำไพ่เรียกว่าไพ่หลักของไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าไม่ยากจริงๆเพียงเราอะครับเอาใจไปวาง ในรูป เอาใจไปวางในไพ่แล้ว เอาคำพยากรณ์ออกมาจากจิตใจที่เรามองเห็นน่ะ ที่เหลือมันจะง่ายหมดเลยนะครับที่สำคัญใครก็ตามที่ได้ติดตาม ดวงมงคลชีวิต ไพ่ยิปซี ช่วงท้ายๆผมจะมาสอนเทคนิคต่างๆให้คนรู้ว่า เขาทายกันยังไง ทิศอะไร สีอะไร มีระยะเวลาอย่างไร วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต สวัสดีครับ